เริ่มเลยนะ
ครับผม
โอเคอ่าวันนี้มางาน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เป็นเจลมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลย เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานของคนบันเทิงนะครับผมก็รู้สึกปีนี้ได้มาร่วมอีก แล้วยิ่งแบบได้เจอกับพี่ๆศิลปินดาราหลาย ๆ ท่านรวมถึงพี่ๆสื่อทุกคนก็ดีใจมากๆครับผมวันนี้
ค่ะ ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็คมชัดลึกอยู่กับพวกเรามาแบบนานมากๆ แล้วก็ดีใจที่เป็นพื้นที่ให้ศิลปินดาราทุกคนแบบสนับสนุนมาตลอด รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
โอ้ยจริงๆมาเชียร์เพื่อนๆทุกคนมาเชียร์พี่ๆทุกคนแหละครับผมเพราะว่าก็เราก็ติดตามผลงานของพี่ๆรวมถึงเพื่อนๆหลายๆคนด้วยเหมือนกันวันนี้ใครได้รางวัลก็แสดงความยินดีด้วยครับผมเพราะว่าแบบทุกคนเก่งสมควรกับรางวัลอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็เออจริงๆ ปีนี้ T-Pop ของเราก็เข้าชิงหลายรางวัลมากเลย
ใช
แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่มีรางวัลให้กับน้องๆ
่
พี่ๆ เพื่อนๆ ในวงการ T-Pop ของเราด้วย
ได้ครับผม
อ่ะอัปเดตเรางานเรากันหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมของของเจลก่อนแล้วกันนะผมเป็นโปรเจกต์มันนะผมกำลังจะปล่อยประมาณหลายซิงเกิลอยู่แล้วกัน <laughs> ประมาณสักสองสามซิงเกิลอะไรครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมเร็วๆนี้แน่นอนไม่เกินไม่เกินปลายเดือนหน้าแล้วกันนะทุกคนน่าจะได้เห็น
ปล่อยทีเดียวเจลปล่อยทีเดียวเลย
คือจะปล่อยพร้อมกันทั้งหมดสิบห้าเพลง
โอ้
ฮะ
มันไม่มีอยู่จริง
<laughs>
นี่คืออ้าปากค้างแล้วนะเจล
<laughs> ก็คือเดี๋ยวจะมีให้ดูเดือนหน้าแน่นอนสองเพลงครับผม
อ่ายังไง
ใช่
spoil ก่อน
ก็เป็นเพลงที่ทุกคน น่าจะชอบเป็นเพลงแบบแนวแบบใสๆน่ารักน่ารักแล้วกัน
ทางนี้ได้ฟังหรือยังทางนี้
ได้ฟังนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่
อะค่ะ
เอ
า
เขามุบมิบอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เผลอหลุด
อ ใช่
spoil
ใช่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
เออไอ้นิดหน่อยที่เราได้ฟังเป็นยังไงบ้าง
พอหนูรู้สึกว่าเพลงนี้ดูฟังง่ายขึ้นกว่าเพลงก่อนๆค่ะแล้วก็มันมันรู้สึกว่ามันเป็น
อืม
topic ที่อาจจะแบบเข้าถึงคนที่แบบรู้สึกแบบนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันสนุกขึ้นด้วยค่ะเพลงนี้
อ่ะ
ครับ
แล้วของฝั่งของเบนล่ะคะ
ค่ะก็เพลงหนูเพิ่งปล่อยไปนะคะชื่อเพลงไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวใกล้จะออกเพลงใหม่แล้วเหมือนกันค่ะช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างกำลังจะเริ่มถ่าย เอ็ม วี
ก็คือเวลาเราแบบขึ้นเวทีขึ้น stage ทีไรก็คือทุกคนแบบชมมากเออได้ดู feedback บ้างไหม
ผมเหรอ ก็ผมตามดูตลอดอยู่แล้วผมเวลาเราไปออกงานหรือว่าเวลาเราไป stage เนี่ยอย่างงานวันเนี้ยผมก็นั่งถ่ายดูอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงบ้างนะก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบชื่นชอบในตัวเรากับตัวเพื่อนด้วยในโชว์ของพวกเราด้วยครับผม
ค่ะก็ปกติดู feedback ตลอดเพราะว่าเราก็แบบอยากเห็นเนาะว่า perform เราเป็นยังไงเพื่อจะมาปรับปรุงให้
อืม
stage อื่นๆมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ใช่เขาจะชอบหรือเปล่านะอะไรอย่าง
เออ
งี้
แต่ว่าแต่ว่าพี่ก็แอบดู feedback ว่าทุกคนแบบชอบนะแบบว่ากรี๊ดกร๊าดกันมากเลย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เรารู้สึกไหมว่าคือแบบเหมือนแบบเราเปิดตัวเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆสนับสนุนเราสองคนกันมาก
โอ้ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่อ่า เห็นพวกเราสองคนที่คอยให้กำลังใจคอยดันหลังพวกเราทั้งสองคนนะครับผมก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะ ผลิตผลงานต่างๆออกมาให้ทุกคนได้อิ่มหนำสำราญแน่นอนอิ่มกว่า
<laughs> ค่ะก็ดีใจค่ะที่ที่ทุกคนเริ่มเปิดกว้างขึ้นในใน way ของเรื่องความรักนะคะจริงๆความสัมพันธ์เรื่องความรักมันมีหลายรูปแบบมากเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบแฟนคลับที่ให้ศิลปินในรูปแบบที่เป็นแบบเพื่อนหรือว่ารูปแบบที่เป็นคนรักกันคอยให้กำลังใจกันค่ะก็ดีใจที่ทุกคนเข้าใจแล้วก็เห็นความสัมพันธ์ของพวกเราเนาะว่าแบบพวกเรายังผลิตผลงานดีๆมาให้ทุกคนแล้วก็ยังรักทุกคนยังอยู่เคียงข้างทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
โอเคค่ะฝากค่ะฝากทั้งเราทั้งสองคนแล้วก็ฝากผลงานด้วย
ครับผมก็ฝากผลงานของเจลก่อนละกันนะครับผมโปรเจกต์มันนะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมฝากติดตามใน โซเชียลต่างๆนะครับ search ไปว่าโปรเจกต์มันหรือว่า No Official นะครับผมก็ฝากสองเพลงที่กำลังจะปล่อยออกมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่า สาแก่ใจทุกคนละกันนะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเพลงของเบนนะคะก็ on บนทุกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเลยนะคะแล้วก็สามารถรับชม เอ็ม วี ของเบนนะคะได้ทางช่อง YouTube Queen Label ค่ะแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอัปเดตเรื่องงานนะคะหรือว่าอัปเดตเรื่องเพลงเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทางโซเชียลของ Queen Label ค่ะแล้วก็ทางช่องทาง ไอ จี ของเบนข้าวขวัญได้เลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่อยู่กับพวกเราแล้วก็ ดีใจที่วันนี้ทุกคนรักพวกเราขนาดนี้แล้วเราก็รักทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา